สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ก็ ไม่มีคลิปอะไรทำเนาะ หลังจากที่เมื่อเช้าบ่น <laughs> ว่าของส่งถึงช้า บ่นแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ของส่งถึงแล้วครับ ช่างดีจริงๆเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทำคลิปแกะ นะครับ บนรถนี่แหละวิ่งดินไปด้วยแกะของไปด้วยเนี่ยทีละอย่างทีละอย่าง โอ้ สองกล่องครับ เดี๋ยวเริ่มจากกล่องไหนก่อนดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวเริ่มจากกล่องใหญ่ก่อน นี่ กล่องใหญ่เลย หลังจากที่รอมา 5-6 วันนะครับ ของมาถึงแล้ว ช่างโต้งมริวัน แจ๋ว แกะง่ายมาก โอ้ ว้าว ของจริงของจริง โอ้ ดูครับ อุ้ยนี่หนักมาก โอ้ สุดจัดเลยนะ โอ้ หนักมากครับ ถ่ายรูปกัน แจ๋ว สีเหลืองอร่ามเลยนะครับ นี่ไง โอ้ โอ้ ปูปูเลยนะ แม่ ช่างสุดเหลือเกิน เราต้องขับรถด้วยนะครับแกะไปด้วย อันนี้มันใบกี่ใบเนี่ย มานับใบ 1 2 3 4 7 7 ใบเองเหรอ ใบบาง ใบช่อง ID 7 11 12 กล่องนี้แต่เทอร์โบ เดี๋ยวรอกล่องต่อไปครับ อู้เจ๋วเลยครับ ได้ของมาแล้ว เหลือแค่ใส่ เดี๋ยว ขับรถแป๊บนึงนะครับ <laughs> อย่าไปว่า เดี๋ยวจะแกะอีกกล่องหนึ่งให้ชมนะครับ เอ้ช่างนะได้แถมติ๊กเกอร์มาด้วยไหมเนี่ย ไม่มีติ๊กเกอร์นะนี่ ต้องแถมต้องแถม แวะก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ โอ้ย ใส่ไว้คืนก่อน รู้สึกว่า เก็บก่อนนะครับ กล่องนี้ เรามาดูกล่องเล็กกันต่อ ว่าจะมีอะไร กล่องเล็ก ไหนแกะยังไงวะ กล่องเล็กน่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ เวทเกตนะครับ จังแกะบ่ได้วะ เอา แกะไม่ได้ล่ะบัดนี้ โว้ยแกะยังไงวะ เดี๋ยว อ๋อแกะยังไง หรือว่าจะเป็นทางนี้ ทางนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ นี่ wastegate ครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ โอ้ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ทั้งหลาย ท่อยางนะครับ สายรัด อันนี้ wastegate โอ้ wastegate มีท่อมาให้อยู่ ที่วางอุปกรณ์นะ อันนี้เป็น wastegate แยกครับ นี่ก็จะต่อท่อตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะต่อท่อเข้าไปในท่อไอเสีย โอ้ อันนี้กรวยครับ นี่ทีเด็ดเลยตัวนี้ ถ้าไม่มีก็ไม่หอน สูตรช่างโต้ง แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นของ wastegate หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้อยู่ตรงไหนวะ ไม่อยู่กับเทอร์โบหรือเปล่า ท่อ เหมือนจะเป็น ท่อน้ำมันหรือเปล่านี่ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้แป้น กับประเก็น เทอร์โบ ทำคลิปอยู่
ดีใจจังเลย
อันนี้ สาย น้ำมันครับเทอร์โบ แก้ว โอ้นี่ทีเด็ดแล้วนี่สั่งมาเพราะนี้เลยนะเนี่ย นี่เป็นไง มาริวันเทอร์โบ โอ้โห ช่างโต้ง นี่แก้ว
ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวจะลงทีหลัง
โอ้ยวัดบูธครับนี่เฮ้ยเดี๋ยวเก็บวัดบูธดูดีกว่าเดี๋ยวเราจะติดตรงนี้แหละ เดี๋ยวเจ้า จอยอแจ๋วเลย
นี่ครับอยู่กับผมต่อแต้มดำซิ่งนะครับ
เราเตรียมดับซิ่งนะครับ
แล้วก็ เอาทะเรบาโรมาส่งครับ แล้วเราก็มาตะโรโถโทพรุ่งนี้
พ่อไม่ได้ขายพ่อไม่ให้ขาย จริงอันนี้พูดจริงๆเลย พ่อไม่ให้ขาย
จริงไหม
พ่อขายให้ไปแตงเลยยี่ขายทำไมใส่อย่างนี้เลย แกบอกงี้แล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าก่อน
เสียใจว่ะ
เดือนหน้าก่อน
กลับบ้านแล้ว
โอ้เกินไปอันนี้ก็เป็นวัดบูธนะครับ
ไหนไหนโชว์ดิ เดี๋ยว
อย่า
แต่ยัง เส้งอีกเลยวะไม่เป็นไรพี่แกทอปลายแล้วไม่เป็นไรหรอก มันปูออกหลังก็ได้
ไม่เป็นไร โอ้ย คิดจังใดวะ
มีอะไรบ้าง ครบเลยใช่ไหมเนี่ย
ครบดิ
แล้วอีกกล่องหนึ่งอะ
เทอร์โบ
แกะแล้วเหรอ
เออ อันนั้นแหละของแท้
โอ้ โอ้ อุ้ย หนักจังวะ
ลองตกแต่
ไม่เป็นไร เทอร์โบแตกก็ซื้อใหม่ ระดับเสี่ยนนท์บนไวเนาะ อู้ อุ้ย
นี่ มันอยู่ตรงนี้นี่ ทีเด็ดอะ กรวยกรวย เฮ้ย ห้ามดูสูตร โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ